สวัสดีครับเพื่อนช่าง ผม Prateep Bangphat นะ ปีนี้ปี หกห้า นะ ทำการนะอัดข้อมูลซ่อมจอนะลงใน flash drive นะ มาปีนี้ มีหลายรุ่นนะ สี่สิบ กว่ารุ่นเลยนะ รุ่นใหญ่ๆก็มีนะ หกสิบห้า นิ้วนะ หลายๆยี่ห้อนะ ทั้ง ที ซี แอล Samsung แล้วก็ แอล จี นะ รุ่น หกสิบห้า นิ้วนะ แล้วก็ ที ซี แอล ก็รุ่นใหม่ๆนะ ก็มีนะ ตั้งแต่ สี่สิบเก้า นิ้ว ห้าสิบ นิ้ว หรือ ห้าสิบห้า นิ้วนะ ซ่อมจอ แอล จี นี่ ตั้งแต่รุ่นแรกๆนะ จะอัดนะ รวมกันนะ ตั้งแต่รุ่นแรกๆนะ จนถึงนะ รุ่น สี่ เค นะ ก็คือการ ซ่อมจอ สอง step หรือ สาม step มันยากตรงที่ว่าเราต้องหาแรงไฟ จากจุดไหนมาทำนะ แรงไฟที่บวกลบสลับไปมานะของ ไอ ซี แต่ละเบอร์นะ แต่ละยี่ห้อแต่ละเบอร์นะ นะ ซ่อมงานละเอียด จะทำให้งานซ่อมจอออกไปอยู่ได้ยาวนานนะ ไม่ใช่ว่าเอาแค่เทปแปะเข้าไปนะ บางครั้ง เครื่องอาจจะอยู่ได้ไม่นานนะ ถ้าเสียอีกครั้งก็ไม่สามารถซ่อมได้อีกนะ เพราะว่าจอทะลุ เข้าหากันทั้งสองฝั่งนะ แต่การ ก่อนที่เราจะแปะเทป เราต้องไปทำแรงไฟนะ แรงไฟที่ว่าบวกลบสลับไปมาให้มันนิ่งก่อนนะ เราถึงจะ ไปปิดเทปอีกขั้นตอนหนึ่ง เขาเรียกว่าซ่อมสอง step นะ การซ่อมจอ ต้องมีประมาณ สอง step หรือ สาม step นะ ถ้า step ที่สามก็ ยอดฮิตก็ แอล จี สีเพี้ยน นะ ซ่อมภาพดิ้นเป็นเส้นเสร็จ สีออกเหลืองๆ เราก็ต้องไปซ่อม สาม step นะ พูดง่ายคือข้อมูลซ่อมจอของปี หกห้า นะ ก็จะมีนะรวม แอล จี ทุกรุ่นนะ อยู่ในนี้นะ แล้วก็ ที ซี แอล นะ ซี แอล ก็รุ่นใหม่ๆที่ ที หก ที เจ็ด ที แปด นะ ที่เปิดออกมาแล้วภาพจะออกแดงๆนะตามนี้นะ เปิดปุ๊บ
ดูนะเดี๋ยวผมจะ
นะภาพเป็นแถบแดง
ทดสอบนะฮะ
อ่า เริ่มใหม่นะ
ครับมาดูอาการเสียของ
อาการเสียของ
ที ซี แอล รุ่น ที แปด นะ ที แปด ที หก นะ ชอบเสียอาการแบบนี้นะ
นะ ตั้งแต่รุ่น ที หก ที เจ็ด ที แปด นะ เปิดเครื่องปุ๊บนะ จอจะไม่มืดนะ จอจะมีแถบแดงขาวตรงกลางนะ นะ พวกนี้ก็อัดรวมเข้าไปในเนี่ยซ่อมจอปี หกห้า นะ เนี่ย
ที แปด ที ซี แอล ห้าห้า
เปิดเครื่องปุ๊บจะมีแถบแดงตรงกลางนะ แดงเหลืองนะ
เปิดปุ๊บจะมีแถบ
สักพักก็จะกระจายออกไปเต็มจอนะ แถบเป็นแถบ เนี่ยกระจายออกอย่างนี้นะเห็นไหม
ย้อนแสงมา ใช่จอ ยากยากนะ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีทดสอบให้นะ ทดสอบจอก่อนว่าสามารถซ่อมได้ไหม
นะแล้วก็รุ่นนะมีภาพค้าง สลับภาพดีนะหลายๆยี่ห้อนะ เจอเกือบทุกยี่ห้อนะอาการนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นพนา ซัมซุง แอล จี โซนี่ ใช่ไหม ภาพค้างสลับภาพดีนะ อ่า เขาเรียกว่า มีเยอะนะรวมรวมอยู่ในนี้หมดนะ ท่านไหนสนใจนะข้อมูลซ่อมจออัดลงใน flash drive สิบหก จิกนะ ส่งฟรีนะ ติดต่อมาได้นะที่ ไลน์ เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ เก้า สอง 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 นะ พรุ่งนี้จะทยอยส่งให้เพื่อนช่างนะ ก็ตอนนี้ติดต่อมาก็เกือบ ยี่สิบ ท่านแล้วนะ พอดีเพิ่งทำข้อมูลเสร็จนะ ท่านไหนสนใจสั่งมาได้นะครับ จากผม Prateep บางบางพลัดนะครับ ข้อมูลซ่อมจอของปี หกห้า สวัสดีครับ